ชาวเน็ตขุดคลิปสัมภาษณ์ต้องเตหกปีที่แล้วน็อตวรฤทธิ์โดนถล่มเละ นับว่าเป็นหนังไทยที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้สำหรับเรื่องสัปเหร่อกำกับภาพยนตร์โดย ต้องเตทิติที่ตอนนี้รายได้ทะลุกว่าสามร้อยล้านแล้วค่ะเราจะเห็นไลฟ์สไตล์ของหนุ่มต้องเต เป็นหนุ่มเซ่อเซ่อมีเรื่องราวชีวิตจริงที่ทำหลายคนอึ้งและต้องชื่นชมกับทัศนคติของเขา ซึ่งหากย้อนไปหกปีที่แล้วเมื่อวันที่สามสิงหาคมหกสิบหนุ่มต้องเตเคยออกรายการแฉหลายคนพากันย้อนดูสัมภาษณ์เพื่อรู้จักชีวิตเขามากขึ้น แต่ชาวเน็ตหลายคนต่างโฟกัสพิธีกรจนเกิดกระแสดราม่าร้อนแรงขึ้นมาสนั่นโซเชียล พากันตัดช่วงที่พิธีกรพูดกับหนุ่มต้องเต ที่ชาวเน็ตมีความเห็นกันว่าเป็นการไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญเลย ที่มีช่วงที่น็อตวรฤทธิ์พูดว่าคุณแต่งตัวอะไรของคุณคุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเรา ทำไมแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้ซึ่งชาวเน็ตต่างแสดงความเห็นบอกว่าน็อตเป็นไรตอนไหนจะเอามันออกเห็นละขัดตาเหยียดไปทั่วมึงนี้ น็อตทำได้เหมือนเขาไหมน็อตถามหาเกียรติจากคนอื่นทั้งที่ตัวเองยังไม่เคยให้เกียรติใครเลย น็อตตัวเองก็นั่งตรงๆก่อนเถอะนั่งเป็นอยู่บ้านเลย ต้องเตเฟลอาตอนที่น็อตบอกแต่งตัวอะไรของคุณให้เกียรติรายการอะไรอย่างนี้หะอ้าวบักอันนี้ นึกว่าคิดคนเดียวอีน็อตมึงเอาอีกแล้วบุลลี่จัดอพิธีกรน่ารังเกียจสุดๆอะคนแบบนี้ ก็พิธีกรมันไม่น่าให้เกียรติแต่ละคำมันแบบไม่ค่อยให้เกียรติต้องเตสักเท่าไหร่ความเห็นส่วนตัวนะไม่ดราม่าเป็นต้น